สวัสดีครับ ส่งงานเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง หัวเลื่อยนะครับ ติดเครื่อง run-in ไปแล้ว สอง ถังนะครับ เปลี่ยนนมหนูแล้วเรียบร้อย มาลองกันครับ รอบมาดีครับ ติดมือ สอบถามสั่งงานข้อมูลการติดต่ออยู่ในคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ